มนุษย์ได้รู้จักวิธีนำเอากำลังจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นน้ำลมไฟ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ตั้งแต่สมัยโบราณมาจนถึงปัจจุบัน มนุษย์จึงพัฒนามาเป็นเครื่องมือใช้ต้นกำลังของของเหลวมาช่วยในระบบอุตสาหกรรม นั่นก็คือระบบไฮดรอลิกนั่นเอง ระบบไฮดรอลิกคืออะไร ระบบไฮดรอลิกหมายถึงการไหลของของเหลวในท่อ เป็นการส่งถ่ายพลังงานทางของเหลว เป็นพลังงานกลที่เราสามารถเอามาใช้ในการทำงาน หลักการของระบบไฮดรอลิก เนื่องจากของเหลวเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถบีบอัดได้ หากออกแรงไปที่กระบอกสูบอีกข้างหนึ่ง ของเหลวก็จะไหลไปอีกทางหนึ่ง ทำให้กระบอกสูบอีกข้างหนึ่งยกตัวสูงขึ้น ปัจจุบันเราได้นำเอาระบบไฮดรอลิกมาใช้ประดิษฐ์เป็นเครื่องมือ หรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิเช่น กลุ่มเครื่องจักรโรงงานอุตสาหกรรม เครื่องฉีดพลาสติก เครื่องอัดชิ้นงาน เครื่องขึ้นรูปเหล็ก กลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ ได้แก่งานขนส่งและโลจิสติกส์ งานโยธาและงานก่อสร้าง การเกษตรกรรม กลุ่มสาธารณูปโภคและอื่นๆ ได้แก่งานสุขาภิบาล และงานรัฐวิสาหกิจ บริษัท unionapply จำกัด ได้ดำเนินธุรกิจเป็นผู้ผลิต จำหน่ายผลิตภัณฑ์ไฮดรอลิกมากมาย จัดตั้งโดยคุณสมควรจันแดง โดยรับงานในการทำงานออกแบบผลิตภัณฑ์ในระบบไฮดรอลิกมาเป็นระยะเวลามากกว่า สิบ ปี ด้วยการทำงานที่มีมาตรฐานและมีประสิทธิภาพ จึงทำให้ unionapply ได้รับมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ เก้าพัน และมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม มอก จากการมุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจ unionapply จึงได้เล็งเห็นความสำคัญของธุรกิจไฮดรอลิก ได้พัฒนาธุรกิจไฮดรอลิกให้ครบวงจร โดยดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้คำปรึกษาและออกแบบกระบอกไฮดรอลิก ระบบการติดตั้งระบบไฮดรอลิก และเครื่องจักรกล สอง ผลิตและจำหน่ายกระบอกไฮดรอลิกสำเร็จรูป โดยมีให้เลือกใช้ตั้งแต่ธุรกิจขนาดเล็ก ไปจนถึงระบบอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ สาม จำหน่ายอุปกรณ์ไฮดรอลิก และชิ้นส่วนต่างๆ ที่ใช้ในงานไฮดรอลิก และเพื่อเพิ่มความมั่นใจจากลูกค้า unionapply จึงได้ทำการวิจัยงานกระบอกไฮดรอลิก เพื่อเป็นข้อมูลสนับสนุนการออกแบบผลิตภัณฑ์ และปรับปรุงพัฒนาสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้ได้งานออกมาอย่างมีคุณภาพ สำหรับงานเดินระบบติดตั้งไฮดรอลิก unionapply มีหน่วยงานที่มีความชำนาญเฉพาะด้านควบคุมการผลิตให้ได้มาตรฐานและตรงตามที่ออกแบบไว้ โดยการบริการก่อนและหลังการขาย unionapply ได้มีการจัดอบรมความรู้เกี่ยวกับระบบไฮดรอลิก ตลอดจนการให้คำปรึกษากับลูกค้าด้วยใจที่ให้บริการ จึงส่งผลให้ unionapply ได้รับความไว้วางใจมากมาย นอกจากนี้ unionapply ยังได้ส่งเสริมเรื่องสวัสดิการของพนักงาน ส่งเสริมเรื่องความปลอดภัย และสนับสนุนการฝึกอบรม เพิ่มความรู้ทักษะที่มากขึ้น ด้วยประสบการณ์การทำงานและเป็นที่ยอมรับของลูกค้า วันนี้ บริษัท unionapply จำกัด พร้อมแล้วสำหรับการให้บริการและผลิตสินค้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ